ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ วันนี้จะ เอาวิธีการ เอาจานไฟครับแล้วก็ ก้อนคลัตช์ออกครับ ซึ่งก็จะเป็นวิธีการแบบง่ายๆบ้านๆครับ โดยที่ ไม่ต้องใช้พวกเครื่องมือพิเศษอะไรครับ เนี่ยครับใช้น็อตที่เป็นน็อตเบอร์10ครับทั้งสองด้านนะครับ ใช้น็อตแบบที่มี บ่ารับแบบนี้ครับ ก็เป็นน็อตเบอร์10ครับล็อก ดูครับสำหรับกรณีที่เอาน็อตออกก็ไม่ยากครับใช้บล็อกกลมก็ได้หรือว่าใช้ บล็อกธรรมดาเรานี่ก็ได้ครับ ขันออกสำหรับเป็นแค่เบอร์10ไม่ยากครับ แต่ว่าอย่าใช้แบบนี้นะครับถ้าใช้แบบนี้ อาจจะทำให้ เกลียวเสียหายได้ครับ ต้องเป็นแบบนี้ครับที่มีบารับแบบนี้ครับแล้วก็ขันเข้าไปจนสุดครับ นะครับตรงนี้ผมเอาออกแล้วครับด้านนี้ครับด้านจานไฟผม ได้เคาะออกเรียบร้อยแล้วครับเพียงแต่ว่าจะ มา ทำวิธีทำให้ดูครับ เนี่ยครับขันเข้าไปจนสุด ครับ จนสุดแน่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็หา <coughs> ถ้าใครที่มีน็อตยาวๆก็ไม่มีปัญหาครับก็เคาะตรงที่น็อตได้เลยครับ แต่นี้ผมหาน็อตตัวยาวไม่ได้ครับ นี่ครับก็ ยกขึ้นมาครับแล้วก็ เคาะครับ ออก ก็ระวังตัว เสื้อแข็งครับอาจจะหล่นได้ครับ อย่ายกขึ้นสูงครับ ยกขึ้นนิดเดียวก็ได้ครับแล้วก็เคาะ นี่ครับ ครับ ผมตรงนี้ผมยังไม่ได้เอาออกครับยังแน่นอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ด้านนี้ก็ ไม่ต้อง เคาะ ตรงหัวน็อตได้เลยครับ นี่ครับจับไว้แบบนี้ครับแล้วก็เคาะ แน่นเหมือนกันครับ ได้แล้วครับ ก็ด้าน จานไฟก็จะมีที่จับ ได้ถนัดมือหน่อยครับ ตรงนี้ก้อนคลัตช์ตรงนี้ก็จะยากหน่อย เนี่ยครับก็ไม่ยากครับสำหรับการถอด ก้อนคลัตช์แล้วก็จานไฟครับ ออกเป็นเครื่องในตระกูล411ครับ ตัวนี้เป็น RBC 411 วันนี้ผมจะเปลี่ยนเสื้อแข็งครับคือ ไอ้รูน็อตที่ล็อก ไอ้คอยไฟครับหักครับตรงนี้ครับ ต้องเปลี่ยนทั้งชุดครับ นี่ครับรอยหัก ก็เอา วิธีการมาฝากครับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ครบ ก็จะใช้วิธีการง่ายๆแบบนี้ได้เลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ